ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยเหตุใดธนวัฒน์ถึงยังไม่ชนะใจอิชิในการติดทีมชาติไทยสักที จะบอกว่าโอกาสลงสนามน้อยก็ไม่ใช่ จะบอกว่าเล่นไม่ดีนี่ก็ยิ่งไม่ถูกเลยครับ เพราะว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ลงสนามให้กับราชบุรี เอฟ ซี ในไทยลีกฤดูกาลนี้ เต็มเวลา เก้าสิบ นาทีไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลย ครบทั้ง สี่ เกมครับ แถมฟอร์มการเล่นก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีมาโดยตลอด นี่ผมเอาคะแนนมาจากแอป SofaScore นะครับ คะแนน เอเวอเรจก็จะอยู่ในเรท เจ็ด ตลอด จะมีเกมที่ยิงไกลสุดสวยใส่นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ที่ก็จะได้ แปดจุดสาม ส่วนใครได้ดูฟอร์มการเล่นในสนาม ก็จะพูดกันเหมือนกันหมดเลยครับ ว่าธนวัฒน์เองก็เล่นดีทุกเกมมาตลอดเหมือนกัน ยังไงก็ตามครับ ผมยังคงให้เกียรติการตัดสินใจของมาซาทาดะอิชิอิในฐานะกุนซือทีมชาติไทย แต่ก็อยากเห็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรติดไป สร้างความแตกต่างในแดนกลางให้กับบางสถานการณ์ของเราได้ครับ ก็หวังว่าการเจอกับไต้หวัน สอง เกมในเดือนหน้าของศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก เราจะได้เห็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับ